สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐีสำหรับอีเวนต์ใหม่นี้คือจะบอกว่าน่าทำไหมเรามาดูกันเลยนะทุกคน หลายคนก็น่าจะดูมาบ้างแล้วแหละนะอืมก็ความสามารถของมันก็คือเพิ่มความแม่นยำในการเพิ่มลูกเต๋า เดี๋ยวเราไปดูตรงที่อัพเต็มดีกว่านะ ถ้าอัพเต็มมันจะเป็นยังไงทุกคนผมมองว่ามันเท่าที่อ่านนะคร่าวๆก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ โหดแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยเกินไปนะหมวกพิพากษาแห่งแห่งความ dark นะ ก็คือ เพิ่มความแม่นยำในการควบคุมลูกเต๋า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คู่คี่อันนี้คือแบบเป็นพื้นฐานแล้วนะเออโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันการขโมย marble อันนี้คือ เห็นนะ นี่คืออัพเต็มแล้วเหรอไม่ใช่มั้ง อ๋ออันนี้คือแบบธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเป็น dark อ่ะมันจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันขโมย marble นะ คือส่วนควบคุมลูกเต๋าก็เท่ากันเลยเพียงแต่เพิ่มมาก็คือตรงที่ เปอร์เซ็นต์ อืมคู่คี่เติบโตบวกสิบแต่ว่าคู่คี่เติบโตของ dark มันจะบวกสิบห้านะเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ เหมือนกันนะอย่างไอตัวเปอร์เซ็นต์ของการขโมย marble นะมันเพิ่มมาจากสามสิบห้าเป็น สี่สิบเพิ่มมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามัน แล้วก็อีกชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะคือผมมองว่า หมวกใหม่คือมัน มันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่า ไอ้อะไรนะการขโมย marble สี่สิบแบบมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วมันมีอยู่ในออฟเสริมอยู่แล้ว ดูอยู่ตรงไหนนะเนี่ยตามหลักอ่ะถ้าเป็นหมัดไอ้มัดถ้าการขโมย marble อ่ะมันจะต้องห้าสิบขึ้นไปนะทุกคน ห้าสิบขึ้นไปนี่พอดีเลยนะ แต่นี่เป็นเวอร์ชัน dark แล้วแต่ก็ยังสี่สิบห้าอย่างเงี้ยก็กากเกินเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่าการขโมย marble ของผมอยู่ตรงไหน ผมมีการขโมย marble นี่ทุกคน ดูเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะ ซึ่งเอาใส่ในออฟมันไม่ดีกว่าเหรอ มันเปลืองช่องเปล่าๆนะทุกคนผมมองแบบนี้เลยถ้าเกิดให้มาห้าสิบนี่คือ เอออันนั้นจะว่าไปอย่างเนาะแต่นี่คือมันให้มาแค่ อ่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันน้อยเกินไปนะใครจะทำก็ทำนะนี่ความคิดส่วนตัวนะผมไม่ทำ สำหรับอีเวนต์อ่าอีเวนต์ที่กลับมาเลหลังก็ อันนี้ใหม่แค่อันเดียวนะ เอออีเวนต์ที่กลับมาเลหลัง ผมมองว่าไอ้พวกนี้อันไหนน่าเล่นสุดสำหรับผมนะเนื่องจากผมใช้สุดสาครผมก็เลยเล็งชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกเลยทุกคน หมัดสาบกันหมัดสาบกันเอฟเฟกต์อันตรายอ่ะผมใช้อยู่นะทุกวันนี้ผมใช้เป็นประจำเลย แล้วก็ชิ้นนี้ก็เป็นหมัดสาบเหมือนกันเพียงแต่ว่าเป็นเนรเทศแทนนะ ก็เนรเทศยังไงเราก็ได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหม ผมก็เลยอยากได้ชิ้นนี้ก็เราก็มาสุ่มกันเลยนะทุกคน หกชิ้นมันก็แพงเหมือนกันนะ ไม่อยากสุ่มเลยแต่ก็สุ่มก็ได้เว้ย อาจจะดวงดีก็ได้ หนึ่งร้อยชิ้นผ่านไป ร้อยชิ้นที่สอง เอาสัก หมื่นห้าไหม มันคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง อย่านะ ไม่ออกสักชิ้นเลยเหรอเพื่อน ไม่ใจร้ายใจดำเกินไปหน่อยเหรอ เกินไปแบบเนี้ย เวลาสุ่มนี่มันมันมือมากเลยนะทุกคน คือถ้าเกิดผมได้หมัดในประเทศผมจะเอาไปใส่แทน แล้วก็เอากอลอยฟ้าในประเทศเอาอย่างอื่นไปใส่แทนนะ อาจจะเป็นแบบ อะไรอะ กันย้าย เออ ไม่ใช่สิกอลอยฟ้าไดเมนอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งกอลอยฟ้าโล่ยังไม่มานะ ที่ถ้ามาผมก็จะทำด้วยละ โอ้โห เป็นพันแล้วมั้งเนี่ย เราไม่ได้ดู A เลยนะ ดูแต่ A บวกอย่างเดียว มาลองห้าสิบเพชรดูนะทุกคน เผื่อมันอาจจะออกดีกว่านะ สัก <coughs> สักพันหนึ่งนะ ไม่ต่างกันเลย อันนี้รำคาญมากเลย ทำไมไม่เปิดทีเดียวให้มันรวดๆไปเลย มันไม่ได้เลยเพื่อน เต็มเร็วเกินแบบเนี้ย โคตรรำคาญเลย ของฟรีก็อย่าหวังเลย ขนาดของปกติยังไม่ออก ของฟรีนี่อย่าหวังเลย บอกแค่นี้แหละ อย่าหวัง ชิ้นสุดท้ายก็อย่าหวัง เนี่ยมันไม่ออกหรอก เอาอีกเก้าร้อยมา อีกเก้าร้อยกว่าเพชร มันอาจจะออกสักชิ้นหนึ่งก็ได้ หวังลมๆแรงๆ โอเค ออกแล้วหนึ่งชิ้นนะ อ๋อ สองชิ้น ก็คือต้องหาทั้งหมดสิบสองชิ้น ใช่ไหม A บวกอ่ะ โอเค สามชิ้นแล้ว ห้าสิบเพชรออกดีกว่านะ หรือไม่หรือเปล่า เข้าใจผิดเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ สามชิ้นมันเหลืออีกกี่ชิ้นอ่ะ เจ็ดชิ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะช่างมันเถอะ สุ่มไปเรื่อยๆไว้ใกล้ถึงแล้วค่อยดู มาขนาดนี้แล้วต้องไปให้สุด อย่าถอย เดี๋ยวนะเราต้องเปิดแบบนี้ทุกคน กี้มันสองหมื่นสองพันนะ ตีเป็นเลขกลมๆไปเลย เฮ้ยชมไม่ได้เลยนะชมแล้วหายเลยอะ ยังไง โอ้โหไม่มาเลย โอเค ตัวนี้ อ่าเป็นสี่ชิ้นแล้วนะ หาอีกหกชิ้นใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะหาอีกหกชิ้นนะ หายากออกยากชิบหาย คือขออภัยในเสียงพัดลมด้วยนะทุกคนเนื่องจากอากาศค่อนข้างจะร้อนนะ อากาศก็ร้อนใจคนก็ร้อน ลองหนึ่งร้อยสิ โอเคออกหนึ่งชิ้นนะ โอเค ตอนนี้น่าจะหกชิ้นแล้วมั้ง หกชิ้นก็เหลืออีกกี่ชิ้นอ่ะ ขายก่อนนะ รวยเกินอ่ะขายก่อน อะไรที่เป็นเลๆนะเก็บเอาไว้ก่อน ที่เหลือก็เอาไปให้หมดเลยขาย มาอีกทีนึงสิ ขอดูหน่อยว่ากี่ชิ้นแล้วเนี่ย หกชิ้น เราจะต้องหาอีกหกชิ้น ถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะมันอย่างละหกไง ใครจะเอาก็เอานะ วันนี้จะเอาหมัดเนรเทศ เฮ้ย ทีหนึ่งร้อยมันก็ไม่ออกอีกแล้ว เฮ้ย อย่างเงียบสิ เป็นหมื่นแล้ว แล้วมั้ง อย่าหายสิเพื่อน เฮ้ย ทีสุ่มหนึ่งร้อยนี้หาย โผล่มาแค่แป๊บเดียวเอง อีกหนึ่งร้อยป่ะ โอเค นึกว่าจะไม่ออกให้ซะแล้ว มัน มันไปเร็วมากเลยนะ หนึ่งร้อยเพชรนะ ออกก็ไม่ดีด้วย เหลือห้าชิ้น ห้าชิ้นนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย หมื่นห้า โอ้โห หมดเร็วมาก อีกสองร้อยเอา อีกร้อยเดียวเอา โอเค ทีนี้มาห้าสิบเพชรต่อ โอเค อีกสี่ชิ้น โอ้ย เหมือนห้าสิบชิ้น เออ เหมือนห้าสิบเพชรจะออกดีกว่านะเนี่ย เนี่ย ชงเป็นไม่ได้เห็นไหม โอเค เลยสามชิ้น ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดนะ อย่าทิ่มให้อ้ายห่าง อย่าสิจางไปเดใจ ยันเจ้าพอ สอง โอ้โห ลูกนี้สุ่มห้าสิบเพชรดีกว่าทุกคน มันห้าสิบเพชรจะออกดีกว่าด้วยนะ โดนแล้วนะ ที่เจ้านั้นลาจากอ้ายไป สองหมื่นสอง อย่าบอกว่าปิดสองหมื่นนะ อย่านะ เกินไปแล้วแบบนี้ เนี่ยที่ชุมเป็นไม่ได้เลยนะ ชุมแล้วหายไปเนี่ย ไม่มาสักชิ้นเลยสองชิ้น ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ไหม โอเคเหลือหนึ่งชิ้นใช่ไหม ขอดูก่อนสิ เอาครบแล้วดีนะที่ดูก่อนทุกคน ตอนแรกนึกว่าเหลือหนึ่งชิ้น ฉันจะไม่เอาชิ้นนี้ ฉันอยากได้ชิ้น แรกเลย แล้วมันอยู่ตรงไหนนะ นี่ ฉันจะเอาชิ้นนี้ ใครจะเอาชิ้นไหนก็แล้วแต่เถอะ เราจะต้องทำให้มันเป็นดาร์กเลยนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามให้กับเราด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บายบายไปละ